สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำนะคะตำยังระบาดตำละ ตำลาวนะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญานี่ก็เป็นคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นคำเตือนของทางช่องเนาะตัวนี้นะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญามาแล้วก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์ดูนะคะ ชอบค่อยจัดขัดค่อยผ่านนะคะ อันนี้สำหรับคลิปนะคะที่ FC ถามมานะคะ แอดข่อยติดตามเจ้าข่อยคือเบิงบ่ได้เจ้าสิให้เบิงแต่สมาชิกบ่บ่แม่นค่ะ ผู้ใดฟ้าวก็ไปสมัครสมาชิก YouTube เบิงได้ค่ะ ใครที่แบบว่ารีบโอ้ยอยากเห็นก่อนไผนะคะ อยากรับชมรับฟังนะคะ รับฟังรับชมบ่เขาเอ่นว่าจังได <laughs> คลิปก่อนใครนะคะ ก็ไปสมัครกับ YouTube ได้นะคะเพราะแอดจะค้างไว้ให้เขาตรวจสอบนะคะทำปกทำอะไรก็รอลงนี่แหละค่ะ พอถึงเวลานะคะ ถึงเวลาเราก็ลงปกตินะคะ แต่ว่าก็จะมีนะคะ FC สมาชิกนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปเห็นแนวทางก่อนใครนะคะเพิ่นว่างเพิ่นก็สิเข้าไปเบิ่งเนาะแต่ว่าต้องสมัครกับ YouTube นะคะ แต่ว่า FC นะคะ โอ้ยข่อยมาติดตามเจ้าข่อยบ่ได้เบิ่งบ่โอ้ยได้ดูปกติเลยค่ะแอดปล่อยปกตินะคะ ปล่อยถึงเวลาแอดก็ปล่อยค่ะ อาจจะทำค้างไว้ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะ ส่วนมากลาวพัฒนานะคะถ้ามาอย่างนี้ของอาจารย์ปัญญาแอดก็ทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะพอตอนเช้านะคะแอดก็ปล่อยนะคะแอดก็ปล่อยแนวทางค่ะ ปล่อยแนวทางนะคะ หรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ บางทีนะคะทำไว้ตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสนะคะ หรือว่าวันอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าแอดจะปล่อยวันเสาร์อาทิตย์นะคะ รัฐบาลไทยส่วนมากจะปล่อยเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ทำคลิปไว้ค่ะทำคลิปค้างๆไว้นะคะ FC เพิ่นอยากเห็นเพิ่นก็ไปสมัครเนาะไผบ่อยากเห็นก็ท่าค่ะ แต่ว่าแอดอาจจะปล่อยช้านะคะ จะแบบว่าไม่ทันใจ FC นะคะ เพราะว่าแอดก็ปล่อยเรื่อยๆของแอดนะคะ ปล่อยเรื่อยๆนะคะ เอามันก็ไวอยู่เด้ล่ะค่ะ แอดก็ปล่อยไวอยู่เด้ <laughs> แอดก็บ่ได้ปล่อยช้าเด้ล่ะจ้ะ มันต้องทำไว้ค่ะทุกคน เพราะว่ากว่าจะโหลดเสร็จคลิปหนึ่งนะคะ มันใช้เวลานะคะ คลิปหนึ่งนี่มันใช้เวลาโหลดนะคะ เน็ตแอดไม่ได้แรงนะคะบ่ได้แรงคือผู้อื่นเนาะเน็ตแอดนะคะ บางครั้งมันก็แรงบางครั้งฝนตกนะคะ เกิดอุบิเหตุนะคะ เขาขโมยสายฟงสายเน็ตนะคะ โอ้ยลักกันดีคือหยังนี่ บางทีมันก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ เขาลักเอาสายเน็ตไป <laughs> เขาลักเอาสายเน็ตไปต้องโหลดไว้ก่อนค่ะ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วเราค่อยไม่ทำนะคะ ตายค่ะ ถ้าถึงเวลาแล้วมาทำ FC ไม่ได้ดูแนวทางค่ะ ไม่ได้ดูแน่นอนค่ะ บางทีแอดตื่นบ่ายโมงโอ๊ยพวกเจ้าบ่ได้ดอกแนวทางค่ะบ่ได้ค่ะ เรียบร้อย เอานี่นะคะ มาดูนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ อาจารย์ปัญญาก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดลืมเนาะ อาจารย์เพิ่นก็มีกลุ่มนะคะ อาจารย์ก็มีกลุ่มอยู่นะคะ ทุกคน ใครที่แบบว่าอยากเข้ากลุ่มอาจารย์ก็ลองถามลาวได้เด้อ โอ้ย อาจารย์ ข้อยอยากเข้านำเจ้าเด้อ ก็ถามอาจารย์ลาวได้ค่ะ แล้วก็มาแบ่งปัน แต่ว่าช่องของแอดนะคะ ไม่มีกลุ่มนะคะ แอดมีแต่ยูทูบนะคะ มีแค่ยูทูบนี่แหละค่ะ ว้าย บ่มีกลุ่มดอกค่ะ แอดให้หวยบ่แม่นค่ะ 100 ตัว 1,000 ตัวนะคะ โอ้ย ให้เป็นแบบว่าแอดเน้นไม่เก่งนะคะ ทำไม่เก่งนะคะ ทุกคน สิไปให้แบบ โอ้ มีกลุ่มมีอันตรงแบบแม่นๆ ให้น้อยๆ หรือเปล่าคะ แต่ว่าแอดเนี่ย โอ้ย ร้อยแปดพันสูตรค่ะ <laughs> ผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่งโลดค่ะ มักสูตรใดเนาะจ้ะเนาะ เอามาดูนะคะ อาจารย์ปัญญาเนาะ ผลออกนะคะ 228 นะคะ 32 โอ้ย สวยงามพระราม 8 เกือบแตก 3 ตัวเลยนะคะ ทุกคน อาจารย์ให้นะคะ 202 208 มันออก 228 นะคะ เนี่ยทุกคน อู้ แล้วตัวเน้นอีกแล้วนะคะ อาจารย์เน้นไปที่ 29 นะคะ อาจารย์เน้น 29 นะคะ ทุกคน เน้น 29 ทุกคน มันดันมาอะไรนะ โอ้ มันดันมาไอ้นี่นะคะ หลักร้อยอาจารย์ให้ 27 นี่ผู้ใดรูดหลักร้อยเนาะ หลักร้อยเข้า 2 นี่ค่ะ หลักร้อยเข้า 2 นะคะ ป๊าด งวดก่อนอาจารย์ให้ 27 มา 26 งวดนี้อาจารย์เน้น 29 นะคะ เน้นเน้นเด็ดเด็ดนะคะ มา 28 ทุกคน ป๊าด จะแม่นเหยียบซ่านดังคักเนาะ โอ้ เสียดายคัก สองตัวเรา 208 นี่เนาะ มันออก 228 นะคะ โอ้ มันมาหามจริงๆ นะคะ อาจารย์ก็จับหามให้ได้นี่ค่ะ เนาะ เสียดายนะคะ ทุกคน เสียดาย อ่ะ สู้ใหม่นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเด้อค่ะ พลาดบ่ได้ค่ะ ตัวเน้นนะคะ อาจารย์จะชอบมาเน้นให้ในไลฟ์สดนะคะ ในไลฟ์สดนะคะ ใครว่างๆ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ แอดจะชอบไลฟ์สดประมาณ 15 นาฬิกานะคะ 15 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เพราะว่าแอดตื่นก็บ่ายโมงแล้วนะคะ ทุกคน ตื่นช้านะคะ แอดตื่นช้านะคะ นอนดึกนอนเช้านะคะ ทำคลิปทำแนวทางไว้นี่แหละค่ะ ตี 1 ตี 2 นะคะ นั่งทำคลิปทำแนวทางนะคะ เพื่อที่จะได้ปล่อยให้ FC นะคะ ปล่อยให้ FC แล้วเวลาเขามาดูหงดูหวย เขาเก็บไอ้นี่กัน ข่อยก็ไปนอนแล้วบัด <laughs> เอามาดูนะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์อาจารย์ปัญญานะคะ เด่น 01 นะคะ ทุกคน อาจารย์ให้ 01 นะคะ 06 07 08 นะคะ 06 07 08 แคปค่ะ 16 17 18 นะคะ เน้นแคนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็ถือว่าให้ตัวเน้นน้อยนะคะ 07 17 อ่ะ ลองดูค่ะ 07 17 สู้กันต่อไปค่ะทุกคน ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ลองจับดูค่ะ จับสูตรแอดใส่สูตรหลาน จับสูตรหลานใส่สูตรแอด เหมือนที่ FC ทำเลยนะคะ FC กับหาสังเกตได้ เพิ่นก็สังเกตได้ เอาสูตรนั่นใส่สูตรนี่ เอาลองเบิ่งค่ะ สังเกตแล้ว แล้วก็จับมาบอกแอดนำ ได้ตัวไหนนะคะ เด็ดๆ เอามาบอกแอดนำค่ะ แบ่งปันกันได้นะคะ ช่องแอดนะคะ ไม่หวงไม่ห้ามค่ะ ขนาดของเจ้าของช่องกับบักหลายแนวทางแล้วเนาะ เอา จัดไปค่ะทุกคน จัดไปเลยนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ เราก็จะไม่โชว์ตัวเลขนานนะคะ AI เขาตรวจจับค่ะ ตรวจจับตรวจสอบแล้วเราก็โดนปิดกั้นนะคะ FC ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ แอดไม่เห็นแอดอีกแล้วว่าซั่น FC ก็ว่าแอดก็ โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ กลุ้มใจจริงๆ นะคะ 01 นะคะ 01 อาจารย์ให้ 01 อ่ะ ทวนอีกรอบนะคะ อ่ะ ทวนอีกรอบเนาะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ แคปเลยนะคะ เด่น 01 ค่ะทุกคน เด่น 01 นะคะ 06 07 08 นะคะ 16 17 18 เน้นนะคะ เน้น 07 แล้วก็ 17 ค่ะ นี่เลยนะคะ เน้น 07 แล้วก็ ถูกต้องนะ 07 แล้วก็ 17 ค่ะ อ้าว แคปเลยนะคะ แคปแล้วก็จดเลยนะคะทุกคน บางท่านเนาะ แม่ๆ เพิ่นยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ช่องแอดนี่ใจเย็นๆ นะคะ ค่อยๆ เว้า ค่อยๆ จากันเด้อ <laughs> มีสามตัวตรงก็บอกมาเด้อ ผู้ใดมีสามตัวตรงบ่บอกหมู่บ่ได้เด้ ต้องบอกเด้จ้า แอดว่าซั่น แบ่งปันกันได้เลยจ้ะทุกคน แบ่งปันกันได้เลยนะคะ ทุกแนวทางยังว่ามีเข้ามีหลุดค่ะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์แล้วนะคะ โอ้ย สวยงามพระราม 8 นะคะ ช่องแอดนี่มีทุกแนวทางนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเข้ามารับชมรับฟังเด้อ บ่ได้เด้ พลาดบ่ได้เด้ค่ะ ช่องแอด แนวทางช่องแอดเนาะ มีสูตรหลาน สูตรอาจารย์ปัญญา สูตรแอดนะคะ มีลาวพัฒนา ฮานอยนะคะ สายหุ้นก็จะเป็นเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนี่ก็เป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ฮานอย แล้วก็อีหยังอีก เมิดซุหวยแหละค่ะ แต่ถ้าพวกออมสิน ธ.ก.ส. อะไรเนี่ย ไปดูเล่นทั้งวันได้เลยนะคะ เล่นทั้งวันนี่ปังมาก จึ้งมากนะคะทุกคน ก็ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนมาเนาะ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้ แอด ช่องเจ้าคือเป็นแนวนี้แนวนี้ว่าซั่น โอ้ ถามมาได้เลยจ้ะ มีอะไรเราพูดคุยกันได้นะคะทุกคน อย่าลืมเด้อ ช่องแอดมีไลฟ์สดด้วยนะคะ ไลฟ์สดโซหวยค่ะ สัพเพเหระนะคะ สัพเพสัตตา <laughs> 32 ได้อยู่บ่น้อ โอ้ย 32 มาแล้วเด้ค่ะ อุตส่าห์บอกว่า 23 มีสิทธิ์ไหมคะ ว่าติ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดีจ้า โชคดีเด้อจ้า